โอเคสองนาทีนะครับ
Was ist das? คืออะไรอ่ะ
เหมือนกินมะพร้าวเลยนะแต่ว่า
อร่อย
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Peace be upon you. Hello, guten Tag. สวัสดีครับ I'm Ahmad. I'm from Thailand. I'm currently living in Germany. I've been living here for about like um, six months now. <sighs> Living in Germany, you know, okay, you can say that living abroad is not easy at all. However, I did enjoy along the way the weather, the culture, the people, and especially the language. I genuinely say that I fall in love with German language now. By the way, from March until April two thousand twenty-four was actually the month of Ramadan in Islamic religion. For those who don't know this month, don't worry, it's okay. I will tell you. Ramadan, actually the word that comes from the Arabic language, is read Ramadan, is the month of the Islamic religion. During this month, all Muslim and Muslimah have to fast during the day from dawn until dusk. They are not only avoiding eating and drinking, but also doing all kinds of bad things. For example, lying, gossiping, and et cetera. When the month of Ramadan ends, there will be a celebration that is well known as Eid Mubarak. Today, I'm extremely excited and energized to share my first Eid Mubarak in Germany. How I go to the mosque, what are they doing on this day, and who I had met, how my journey would be like. I can't wait to share it with you guys. Then, let's go.
นี่ก็เป็นครั้งแรกของการละหมาดวันอีดต่างแดนของผม ผมตื่นเต้นมากครับทุกคน ไม่รู้ว่าบรรยากาศที่นี่จะเป็นยังไง ผู้คนจะเยอะขนาดไหน เขาทำอะไรกันบ้างนะในวันอีดเนี่ย และผมจะได้รู้จักใครไหมในครั้งนี้ แต่ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ
โอเคทุกคนก็รถมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็นั่งทรัมไปนะครับ ก็นั่งรถไปอีกประมาณอืมอีก หลายสถานีเลยนะครับทุกคนก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ กว่าจะถึงที่มัสยิดนะครับ แต่ระหว่างทางก็ดูบรรยากาศรอบๆไปได้เลยนะครับ
อีดิลฟิตรีจะถูกจัดขึ้นหลังจากเดือนรอมฎอนได้จบลง ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองหลังจากที่มุสลิมและมุสลิมาทุกคน ได้ผ่านช่วงเวลาแห่งการทดสอบในเดือนรอมฎอน โดยการอดน้ำ อดอาหาร และละเว้นจากการทำสิ่งต้องห้ามต่างๆ ในช่วงเวลาระหว่างพระอาทิตย์ขึ้น จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกครับ
Diese Fahrt endet hier. Bitte alle aussteigen.
วัน eid เป็นช่วงเวลาแห่งการอวยพร พบปะเยี่ยมเยียนญาติพี่น้อง และสิ่งสำคัญมากไปกว่านั้น นั่นก็คือการขอมาอัฟครับทุกคน มาอัฟหมายถึงการขอโทษ ซึ่งเป็นการมุ่งเน้นให้มนุษย์เนี่ยครับรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นเองครับ
ก็เดินไปอีกประมาณ เอ่อสองนาทีนะครับทุกคน ก็มันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ระหว่างทางผมก็เดินรับลมชมธรรมชาติครับ เพราะกว่าจะถึงมัสยิดเนี่ยก็อีกประมาณ สิบห้า นาที เช้าวันนี้อากาศไม่ได้หนาวมากครับ ผู้คนไม่ค่อยพลุกพล่าน เพราะตอนนี้ยังเป็นเวลา เจ็ดโมงเช้าอยู่อีก
โอเคอีกสองนาทีนะครับ ก็จะออกละ ก็คือต้องเดินไปขึ้นด้านหน้านะครับ เพราะมันจะใกล้กับมัสยิดที่ผมจะ ไปนะครับ
ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงสถานีสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปอีกไม่กี่ก้าวก็จะถึงมัสยิดละ ผมเดินข้ามถนนนี้ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันครับว่าบรรยากาศภายในมัสยิดเนี่ยจะเป็นยังไง เมื่อผมได้เข้ามาในมัสยิดแล้วนะครับ ผมได้ละหมาดสุนัตสองรอกอะตซึ่งทุกครั้งนะครับที่เข้ามัสยิดเนี่ยครับควรที่จะมีการละหมาดเคารพมัสยิดก่อนที่เราจะนั่งครับ บรรยากาศภายในมัสยิดนะครับก็จะมีผู้คนนะครับเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆเหลือเวลาอีกประมาณ สามสิบ นาทีนะครับก็จะมีการเริ่มละหมาดสุนัตวัน eid แล้ว ระหว่างนี้ก็จะมีการกล่าวตักบีรจนกระทั่งเริ่มละหมาดวัน eid ครับ หลังจากสิ้นเสียงตักบีร อิหมัมก็ได้เริ่มทำการละหมาดสุนัตวัน eid และมีการอ่านคุตบะห์หลังจากนั้น เมื่อเสร็จพิธีการ ทุกคนก็หันหน้าเข้าหากันและจับมือพร้อมกล่าวว่า ตะกอบบัลลอฮ์มินนาวะมินกุม ยิ่งได้เห็นรอยยิ้มของผู้คน การสัมผัสมือทั้งสองข้าง จนกระทั่งการสวมกอดซึ่งกันและกัน ยิ่งทำให้ตัวผมคิดถึงบรรยากาศช่วงเวลาแสนอบอุ่นแบบนี้ที่บ้านมากเสียเหลือเกิน อย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมรู้สึกว่านี่เปรียบเสมือนบ้านของผม และผมก็สบายใจที่ได้มาร่วมละหมาดวัน eid ในวันนี้ หลังจากละหมาดเสร็จ ผมก็ได้จับมือสลามและทักทายกับผู้คน จนผมได้รู้จักเพื่อนใหม่ครับทุกคน ผมได้ทักทายเขาเป็นภาษาเยอรมัน จึงทำให้บทสนทนาของเราเนี่ยเป็นภาษาเยอรมันโดยปริยาย พวกเราพูดคุยกันได้ไม่นานครับ ก็มีเจ้าหน้าที่มาเรียกให้ออกจากมัสยิด พอจะมีอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้ามาละหมาดต่อ พวกเราจึงเดินออกมาจากมัสยิด ผมเพิ่งเคยเจอที่นี่แหละครับ เป็นครั้งแรกสำหรับการละหมาดวัน eid เป็นรอบ เพราะมัสยิดที่นี่ไม่ได้มีเยอะ และพื้นที่ที่นี่ก็ค่อนข้างจำกัด ตอนนี้ก็เป็นอาหารที่เขาแจกจ่ายให้กับผู้คนที่มาละหมาดครับ
Was ist das? คืออะไรอ่ะ Das ist Milch oder อ๋อ
อ๋อมี Dankeschön อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่มัสยิดนะครับทุกคนเนี่ยได้มาเป็นอันนี้มันจะเป็น milk ก็คือนมเนาะที่เขาแจกในตอนเช้า แล้วก็จะบอกว่าได้เพื่อนมาอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งมาจากเอ่ออินโดนีเซียนะครับ And this is my friend uh, is from uh, Indonesia.
Ich komme aus Indonesien. Wir haben, wir haben einfach in der Musik getroffen. Und ich dachte, er kommt aus Indonesien auch. Aber er kommt aus Thailand, weißt du?
Ja.
Das ist ein bisschen too fun. It's too fun.
นอกจากนี้เขายังมีขนมแจกด้วยครับ ผมจึงหยิบมาทานดู
Feel แบบ มันเนื้อมะพร้าวอ่ะทุกคน
เออ
รสชาติเหมือนขนมไทย
เหมือนกินมะพร้าวเลยนะแต่ว่า
อร่อย
Mantap.
หลังจากนั้นพวกเราซื้ออาหารเพื่อไปนั่งรับประทานที่สวนสาธารณะ พวกเราพูดคุยสารทุกข์สุขดิบ
In Germany, there are lots of Wi-Fi everywhere. And and when I was here, where are the Wi-Fi? I need Wi-Fi, bro.
เล่าประสบการณ์ การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ และอื่นๆ พร้อมทั้ง enjoy กับโมเมนต์ชั่วขณะให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นเพื่อนผมก็พาเดินประมาณ สาม กิโลได้ครับทุกคน เพราะตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าอยู่อีก ร้านอาหารยังไม่เปิด เนื่องจากตรงกับวันหยุดด้วย พวกเราต้องเดินรอจนถึงเที่ยงครับ เพื่อที่จะไปทานอาหารที่ร้านอาหาร เดินจนจะเป็นคนเยอรมันแล้วครับ เพราะสำหรับคนเยอรมันเนี่ย การเดินในทุกๆวันถือเป็นเรื่องปกติมากครับ ระหว่างเดินพวกเราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ การเรียน การทำงาน และประสบการณ์ต่างๆ นานา ซึ่งทำให้ตัวผมเองนะครับ ได้ตั้งคำถามและทบทวนตัวเองไปในตัวด้วยเช่นกันครับ ในที่สุดพวกเราก็ได้รับประทานอาหารครับทุกคน ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาชอบทานอาหารไทยมาก จะบอกว่าอาหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆครับ ขนาดตัวผมเองยังต้องทำอาหารไทยทานเองทุกวันเลยครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนมาถึงตอนนี้ สุดท้ายนี้ผมอยากบอกทุกคนว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ ต่อให้ที่นั่นปะปนไปด้วยผู้คนแปลกหน้า สภาพอากาศที่แตกต่าง วัฒนธรรมที่แปลกใหม่ จงเรียนรู้ ปรับตัว และทำทุกที่ให้เปรียบเสมือนกับบ้านของคุณ แสดงจุดยืนของตัวคุณให้ชัดเจน แล้วคุณจะพบกับความสบายใจ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข No matter where you live in this world, different weather, different cultures, and so on and on, learn to adapt yourself and make yourself at home. The most important thing is to know who you actually are, and you will find inner peace and happiness in your life. Hope you enjoyed the video and hope that you can take something from it. If you want to watch more content like this, please give me a thumbs up and share. It will be great if you can leave me a comment down below about which part did you like the most. Thank you for watching and see you next time.